Oh my god จะทำภารกิจไหนดีก่อน
ดูดิ
ฆ่าผู้เล่น50คนหรือปืนนี้ก่อน
มันก็เองก็ทำภารกิจนี้ไปมันก็ฆ่าคนไปด้วยเนี่ย
เออวะ What the hell? Oh my god. เฮ้ย เฮ้ย ครั้งแรกก็เนี่ยที่ได้ยิงปืนอัดหัว เฮ้ย บินได้ข้าคือลูฟี่
หยุดว่าแล้ว
เอ็งเห็น APS เหรอ
นี่คืออะไรวะ เนี่ยบอลอะทีม
ดอก
อาแคน
เออ
ยะ
อ๋อ
ยะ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 โอ้
คนดอกได้100 กว่าที
ยะ
ไอฮอน
What the hell?
ดอกไม่ได้
ไอ้นี่มันได้หรอ9
อะไรวะ
ไอเล็กแต่เล่นส่วนตัวกูไม่ได้เล่น19โอ้ย12ไอ้ที่มันเล่นกันเก่งนะว่าเยอะฟิวอะ
เอ
กูไม่เล่นแล้ว เออเขาว่าไอ้มันเปลี่ยนภารกิจเถอะปืนพกอะขอเขาเปลี่ยนเลย
เริ่มจาก
รักบี้นี้ให้เล่นป่าวะ
ไม่มีอะไรเลย นอกจากบอลแล้วไอ้นั่น
บาส
What the hell?
ได้ภารกิจ หิวบี
Oh my god. Oh yeah. Oh yeah.
เอแคน
ไม่เอาไม่เอาเอาแคน เอาแคนเอาแคนคืน
อาแคน
ใครวะนะ นี่
เข้าทอรี่แล้ว
นี่ก็โชว์เท่ไปดู ปืน
หยุด
ไม่เห็นร้อนอ่ะ แล้วแม่งก็มายิงเอา แม่งเข้าห้องไหนแม่งก็หลุดวะ สวยสวยสวยทุกทีอะวันเนี้ย What the hell? หลุดอีกแล้ว
เกมฟิล
CA 7ชีเปลือยมาทำไมวะนั่นน่ะ ชีเปลือยชีเปลือย ตาย
อุ้ยฟันเจ็บ
มีแทงตาย นี่ ปืนลูกสองสอง
เห็นไหมนะ เห็นไหมนะนั่งอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
อยู่ฝ่ายอะไรเนี่ย
โจร
เออ
ทำไงที่มันอยู่กัน เอ้า ยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหลอนว่ะ
หัวแตก หัวกระจาย
หลอนว่ะ ไอ้เหี้ยและแหลกด้วย กู เอ้า RKO มันแกล้งกูอีกแล้ว กระโดดอย่างกับจอมซีน่า จอนซี
ยิง
น่า แล้วมันก็คนเดียวกันว่า RKO กับจอนซีน่าเนี่ย
ไอ้บิวตัวแสบ
โอ้โมโบคอมโบ โอ้ my god โอ้ my god มันดักเลย ได้แล้วมั้งนะรอเป็นนาทีเนี่ย
ว่าเธอตายระยำ
มันจะเร็วหน่อย ตื้อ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 มาแล้วมาแล้ว <coughs> What the hell เดี๋ยวจะโชว์กราฟิกตื้อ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 เอา จะโชว์กราฟิกให้เขาเห็น ให้ไปลองเล่นกันเองเนาะเราจะไม่ให้ดู ตื้อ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  จะไม่สมัครเฟซหรือเล่นเลยก็ได้ เกมนี้นะ2 MB ไปหาบูมซ่าตาลิบันก่อน จุลศิษย์ โหลดพาร์ค ของดี เส้นทางเดียว อันนี้คือเขาเรียกว่าบายอะไรวะ
ฮะ
เนี่ยซื้ออะไรวะ ทูอะไรเนี่ย มันไม่มีให้กดค้นหาว่าต้องใช้ซื้อแบบไหนอะ
ไม่รู้ แล้วที่ออปชั่นคืออะไร
ไวกิ้งโฮม ได้ไปเธอได้แล้ว แค่โจมตี100 กว่ามันก็ เฮ้ยโฟ13เลยนะ เฮ้ยพลัง13
แรปเตอร์
9 MB
แรปเตอร์ไม่เอาไป
รอไป แรปเตอร์ช่างหัวแม่งมันก่อน ช่างหัวแม่งมันก่อน
เอ็ม
เฮ้ย ที่เก็บปืนเท่าไหร่นะ อีก5 6
มึงเคยเจอว่าเหรียญเนี้ย
เหรียญอะไร
เหรียญห้า
5 บาททำไมเจอทันทำไมอะ
ไม่รู้
ซื้อไงมีคนซื้อ ซื้อของ
ท่าตีเลย บักตาย ยอก กลัวกลัว งี้ต้องกัดกัดกัด ไม่แน่ฮ่าฮ่า โอ้ยเจ็ด หางฟาดหน่อยหางฟาด บัก ดีโล ตาย ขวิดแม่งแล้วก็กัด โอ้ย ชนะแล้วพี่ เย้โว้ยได้ตั้ง9,000เลย หมื่นเลยทีนี้
ไหนแบงค์อะ
ไม่ ตัง เฮ้ยปลดล็อกแล้ว โอ้โห เหี้ยโหลดเป็น300ชิบหาย ไปพี่เอสต่อ ไม่ต้องแค่นี้ละมั้งแค่นี้แหละ อย่าลืมโหลด Jurassic Park มาเล่นกัน นะ ใครที่อ่านออกก็รอดไป นะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเข้า Play Store ก่อน แม่ง เดี๋ยวแป๊บนึง S H เนี่ยเข้าที่โชว์ดิ โชว์โตโยต้า ไอที ว่าใน YouTube Gaming มันไม่รู้มัน stream ไม่ได้เป็นยังไง เฮ้ย stream จะ stream ในแอปนี้แทน จันวี ขอร่วมด้วยแล้วกันนะ ดี คือแล้ว เลือดเต็มหน้า2-3 นาที 5 นาทีสิ ครับ
ที่บิวบ้า
มาสเตอร์สำหรับตัว เปิดไหมครับ
คนเล็กหรือคนโต
มีข้อความใหม่ให้อ่านเลย
ไหนดูสิ อัปเดตอะไรบ้าง
อย่าค้างเลย
Minecraft Pocket Edition MCPE Water Minecraft Pocket Edition Too Many Item แล้วก็อ่านไม่ออก
อย่าค้าง
Hey, how's it going, everyone? Welcome back to another video. My name is Ray.
นี่มึงคือผู้พัฒนาเหรอ
All your potion effects at the bottom right of the screen. And also, if you choose a weakening potion effect, but you want to keep the strengthening potion effect, you can also clear the weakening effect.
มึงคือผู้ พัฒนาเหรอ
Now, everyone loves the Too Many
ดูแล้วรู้
มึงคือผู้พัฒนาเหรอเนี่ย
Items mod feature, which is the Too Many Items itself.
บอกอะไรอย่าง นึง
You can choose whatever item you want and basically add it into your inventory.
เอ็งอัดคลิปด้วยเห รอ อีบ้า
Now, yes, of course you can spawn mobs. However, there's a really cool feature that they added into the game.
บอส ม็อบ มึงไม่สั่ง บอสวะ บอสสั่งเลยเนี่ย แค่นี้
เอ็งบ้า จบปะ
จบแล้ว จบพอดีแล้ว
แล้วเองมีคนดูอีกคน
อะไร
20วิว
60 คน
เออถึงแล้ว
สมาชิก ไอ้โอเกมมิ่งโอ้โห ผมสตรีมในแอปนี้นะฝึกติดตามด้วยใน Shou ด้วยนี้ ไม่อะเดี๋ยว กูไม่ติดตามแต่กูถูกใจมึงได้ นะจบ